อ้าว
ขนขึ้น
อืม
ต้องเอาที่เป็นขนขึ้นลูกเดี๋ยวขนมันแตก ขนขึ้นเอาขนขึ้น
อ้าวเดี๋ยวป๊าป๊าจะสั่งอาหารหน่อย
อ๋อ
ทานอาหารมาให้มารี
เอาเป็ดย่างหนึ่งตัว
เอาเป็ดย่างให้ลูกค้าหน่อย
นกฮูกอบหนึ่งตัว
เอาเป็ดย่างให้ลูกค้าหน่อย
ลูกกวาดหนึ่ง ไหนลูกเป็ดย่างอยู่ไหนลูก
ลูกกวาดไม่มี
เอาเป็ดย่างมาอ่ะทำมาให้ป้าหน่อย
ลูกเอา เอาเป็ดย่างให้หน่อย
โอเค เอาไข่ต้มด้วยไข่ต้ม
ไข่ต้ม
ไข่ต้มไข่ต้มอยู่ไหน
ไข่ไหม
เอาไข่ต้มอยู่ไหน เอาไข่ต้มให้ฟองหนึ่งไข่ต้มนี่เปล่า
ไข่ต้ม อ่ะเขาเอา
มันเป็นดอกไม้
เออ ทำอะไรคะดอกไม้
ดม
โดม
เอา ลูกค้ามาซื้อไข่ต้มขายให้เขาหน่อยเร็ว ขายให้เขาหน่อยไข่ต้ม <laughs> ไม่รู้ท้อง
ดมได้
ไข่ต้ม
ดมได้ ดมได้
อ่ะขายไข่ต้มให้ลูกค้าหน่อยเร็ว